เศษนะครับ ข้อตกลงก่อนเรียนปิดไมค์ขณะครูสอน พิมพ์ชื่อรายงานตัวลงในไลน์นะครับ สาม ส่ง งานที่ไลน์โดยการถ่ายรูปผลงานแล้วอัปโหลดลงในไลน์ห้อง พิมพ์คำถามตามที่ครูบอกนะครับ เรื่องอาณาจักรอยุธยาคำถามก่อนเรียนหนึ่งอยุธยาตั้งอยู่บริเวณใด สองอยุธยามีแม่น้ำสามสายล้อมเมืองได้แก่แม่น้ำอะไร เรื่องดินเผาของอยุธยาเรียกว่าอะไร สี่พระพุทธรูปแบบอยุธยามีลักษณะอย่างไรมีจุดเด่นอะไร ห้าธรรมเนียมสร้างวัดกู้วังมาจากศาสนาใด หกจตุสดมสีประกอบด้วยอะไร แผนที่เกาะเมืองอยุธยามีอะไร กรุงศรีอยุธยามีแม่น้ำสามด้านคือแม่น้ำลพบุรี น้ำเจ้าพระยาทางตะวันตกและใต้ ตะวันออกได้ขุดแม่น้ำใหม่เชื่อมเร็วคือแม่น้ำป่าสัก นะครับห้าราชวงศ์ได้แก่อู่ทอง สุวรรณภูมิ สุโขทัย ปราสาททอง และบ้านภูหลวงนะครับพระพุทธรูปทรงเป็นกษัตริย์ ศิลปะอยุธยาเราจะเห็นว่ามีมงกุฎ มีพระข้อรัดพระหุรัดนะครับ มีแผงอกคอง แล้วก็มีสายสังวาล มีเครื่องสนับเข่าสนับหูเต็มไปหมดนะครับ รูปที่หล่อที่สวยงามสดใส พระศรีสรรเพชญเป็นพระคู่เมืองครับ มีลักษณะคือทรงประทับยืน มือพานประทานพรนะครับ ดู จะเป็นศิลปะคล้ายๆกับของ สุ สุโขทัยรวมอยู่ด้วยก็คือมีรูปร่างลักษณะท่าลีลาสวยงามนะครับ การ เราสามารถผังเขียนเป็นผังความคิดได้ก็คือหนึ่งการสถาปนาการเมืองสมัยอยุธยา การสิ้นสุดของอาณาจักรอยุธยา สังคมสมัยอยุธยา เศรษฐกิจสมัยอยุธยา จตุสดมนะครับ การส่วนกลางส่วนภูมิภาคส่วน ท้องถิ่นอะไรก็รวมกันประเทศราช การเมือง ราชธานีนะครับแบ่งการปกครองดูเวียงวังคังนา กรมทหารส่วนกลางได้แก่ มีเมืองลูกเมืองสี่เมืองนะครับ ได้แก่ลพบุรี นครนายก พระประแดง สมุทร พรรณบุรี เจดีย์ยอดมุมไม้สิบสองนะครับ ทรงอยุธยาในในภาพว่า มีฐานเป็นองค์เหลี่ยมตรงกลาง เป็นองค์เล็กนะครับ นี่คือภาพตัดด้านในนะครับ ที่เราให้เห็นว่าเป็นฐานนะครับ ย่อขึ้นไป เครื่องเบญจรงค์
ยาสีฟันสมุนไพรดอก
เบญจะหมายถึงห้ารงค์หมายถึงสีมีห้าสีด้วยกันน้ำเงิน ขาว ดำ เหลือง
ไม่ใช้กันมานานมากกว่า
เขียวนะครับ
เพราะยาสีฟันสมุนไพรดอกบัวคู่คิดค้นจากต้นตำรับสมุนไพรธรรมชาติที่เป็นเอกลักษณ์พิเศษเฉพาะของดอกบัวคู่
เงินเชียนหมากเลยเห็นบอกน้ำเงินกับเหลืองนะครับ กาบเหเรือเจ้าฟ้ากุ้ง พระนารายณ์มหาราชยุคทองวรรณคดีและการทูตนะครับ
ช่วยปากหอมปากสะอาด ต้องเลือกและตัด
สมเด็จพระนเรศวรมหาราชพระองค์ดำรัชกาลที่สิบแปดแห่งกรุงศรีอยุธยา
คุณค่าดีๆคือรอยสอง ยาสีฟันสมุนไพรตบบัวคู่สูตรดั้งเดิมเพื่อสุขภาพเหงือกและฟันที่แข็งแรง
ภาษีสี่อย่างกระสวยอากรขนอนฤชาจังเกาะนะครับ
ในบ้านต้องใช่มาดามออนฝุ่นละออง
สวยหรือเรียกต่อมาก็คือบูปี้ข้อมือจีน
คราบสะสมที่ซ่อนอยู่บนพื้นช่วยจัดการด้วย
อากรขนอนคือ สินค้าทั่วไปซึ่งปัจจุบันก็คือภาษีมูลค่าเพิ่ม ฤชาคือค่าธรรมเนียมต่างๆเช่น ค่าบัตรผ่านประตู จังเกาะก็คือภาษีปากเรือหรือคือปัจจุบันคือภาษี
Business Innovation
ศุลกากร
Business Innovation
ริฤทธิ์องค์การแช่งน้ำนะครับ นักเรียนจะดูว่าวรรณคดีสมัยอยุธยาตอนกลาง ได้มีการ
และความเชี่ยวชาญของ
การแช่งน้ำโดย
ชนะ
ถือคติความเชื่อจากศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับ ที่มีการแช่งน้ำว่าโดยอาศัยอำนาจของพระตรีมูรติคือพระพรหมพระนารายณ์ศิวะ เพื่อดลบันดาลให้เกิดความโชคร้ายซึ่งเป็นต้นกำเนิดของการถือน้ำที่พระสัตยา
พร้อมดื่มไอวี่ทำจาก
เปรียบเสมือนพระมหากษัตริย์ทรงเป็น ประมุข นะครับ
ผลไม้แท้เต็มรสชาติ
การแบ่งการปกครองสมัยอยุธยาก็แบ่งเปรียบเทียบเหมือนตอนต้นตอนกลางและตอนปลายนะครับในการปกครอง ที่ปรับปรุงให้มันสะดวกขึ้นง่ายขึ้น สาเหตุของการเสียกรุงก็สรุปโดยรวมหนึ่งการแย่งชิงสมบัติกัน สองขุนนางเจ้านายแตกความสามัคคีเกิดการฉ้อราษฎร์บังหลวง สามทหารแตกแยกกันทำให้กองทัพอ่อนแอและขาดความสามัคคีเป็นหลักนะครับ
เสาร์ สิบแปดนาฬิกา
การปกครองสมัยอยุธยา การยกทัพการเกิดขึ้นนะครับ การยกทัพสมัยอยุธยา เราจะเห็นได้ตามภาพว่าเป็นการแบ่งหมวดหมู่ของกองทัพ เป็นสีต่างๆชัดเจน แล้วก็มีช้างขบวนช้างขบวนม้านะครับ การเดินทัพยาตราเป็นแนวของเมืองต่างๆ ทัพอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย มีการฝึก ตามยุทธวิธีของศาสตร์โบราณ การข้ามแม่น้ำนะครับ การตั้งยุทธศาสตร์กองธงต่างๆ การตั้งค่ายนะครับ เรื่องบทบาทของกรุงศรีอยุธยานะครับ เราจะเรียนตั้งแต่สมัยป .ห้า จนถึงยาวถึงมัธยมปีที่ห้านะในเรื่องเดิมแต่เรียนด้วยความลึกซึ้งมากขึ้น วัดชัยวัฒนารามทำไมจะต้องมีความน่าสนใจก็เพราะว่าเป็นสถานที่ ตั้งรับข้าศึกนะครับ เป็นเมือง คล้ายๆว่าเป็น หน้าด่านของกรุงศรีอยุธยาถ้าเกิดแตกแล้ว ก็คือกรุงศรีอยุธยาแตกทันทีนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณ ขอขอบคุณ
ที่มีเม็ดมีคลีนสิว
ทุกท่านที่ได้รับฟังรับชมมานะครับ